เปรี้ยว นี่จะไปไหนอะ
ไปโรงพักค่ะ ไปตามคดีของแม่ว่าถึงไหนแล้ว
ฉันไปเป็นเพื่อนนะ
อย่าไปเลยค่ะคุณน้ำหวาน คุณน้ำหวานอยู่ที่นี่ รอฟังข่าวจากคนหลังวัดดีกว่า เผื่อไอเสี่ยภุชงค์มันเคลื่อนไหว
ก็ได้
คุณน้ำหวานคะแล้วเรื่อง
อย่า เราอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้นนะ ต้องรอฟังข่าวจากคุณหินก่อน ว่าเขาได้ข่าวอะไรมาบ้าง
แต่น้ำแข็งไหม
เบาๆสิวะ
ครับ เจ็บนิดนึงครับเจ็บนิดนึงครับ
อุ้ย มาทำไม
ฉันมาตามคดีเรื่องที่แม่ถูกฆ่า คดีถึงไหนแล้ว
มาตามคดี ใครใช้ให้มา
ไม่มีใครเขาใช้พี่เปลียวหรอก แต่พี่เปลียวก็เห็นว่าเวลามันผ่านมานานมากแล้ว แต่ตำรวจเนี่ยยังจับผู้ร้ายฆ่าแม่ไม่ได้สักที
ใช่ เพราะคนที่ถูกฆ่าคือแม่ของฉัน ถ้าเป็นแม่หมวดบ้างอะ หมวดจะรู้สึกยังไง
นางเปรียว มันจะมากเลยนะ ลามปามถึงบุพการี
โอ๊ยเบื่อว่ะพี่เปียว เมื่อไหร่ไอ้โรงพักเนี้ยจะมีผู้บังคับกองคนใหม่สักทีเผื่อไอ้คดีที่มันค้างๆเนี่ยจะได้ถูกขึ้นมาหยิบปัดฝุ่นพิจารณา
นี่รอผู้บังคับกองคนใหม่อย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ใครจะไปใครจะมาเนี่ย มันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่า
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าเสี่ยภุชงค์เนี่ย จะเก็บคนที่มีตำแหน่งไว้เป็นพวกของเขายังไงแล้ว เช่น
Bugaboo Inter